สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เชฟไทบ้านอีสานอินดี้ครับผม ครับ พอกันมื่อนี้ก็สีขอเสนอเมนู อ่าเป็นตำมาเนี่ยนะครับ อ่า เป็นตำข้าวปุ้นใส่กับบักแตงครับผมแล้วก็จะมีอ่าลูกชิ้นเนื้อนะครับ อ่าเดี๋ยวลองมา ส้มกันนะครับในสไตล์เชฟไทบ้านครับผม อ่าอ่ากาซิมินะครับลงนี้ก่อนนะครับ อ่าเป็นบักพริกครับ จักเจ็ดแปดหน่วยนะครับ ลงบักพริกก่อนครับ ตามบักพริกไปก่อนครับบัดนี้ ตามบักพริกไปเลยก่อนครับ ว่า หลังจากนั้นเราก็ใส่ นี่ไปนะครับบักแตง แตง ตำบักแตงก่อนจังหน่อยนะครับ ตำให้เข้ากัน อันนี้นะครับ แตง ต่อไปเราก็จะใส่เครื่องไปเลยนะครับ จะเป็นการลดการเสียเวลาครับ ใส่บักเขือนะครับบักเขือเทศแล้วก็บักกอกครับ บักกอก อ่าใส่ข้าวปุ้นไปเลยครับตอนนี้ บักหน้าได้ใส่เทศที่หลังครับ อ่าคลุกกันจากบาทนะครับ เครื่องปรุงครับเป็นน้ำปลา ขาดบ่ได้ครับชูรสครับ ใส่หน่อยก็แซ่บหน่อยครับ ใส่หลายก็แซ่บหลาย พี่น้อง ขาดบ่ได้ครับน้ำปลาแดกครับ อ่าจักหน่อยครับสูตรของเชฟไทบ้าน ซิว่า ใส่น้ำตาลนะครับอ่าแล้วก็คลุกเข้ากันเลยครับบ้านนี้ เข้ากันครับต่อไปครับใส่บักนาวครับ ใส่ไปทางนี้นะครับ กับสองสี่ครับ ต่อไปเป็นลูกชิ้นเนื้อครับผมที่เราไอ้ ต้มไปเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ไปครับ บักนาวเดี๋ยวใส่หมดครับ นี่ครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เป็นเมนูง่ายๆครับ เสร็จพิธีการครับ ต่อไปเทออกครับ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ เป็นตำแบบง่ายๆ ผู้ใดก็เฮ็ดได้ครับ อ่า อ่า เรียบร้อยครับ เป็นอ่า ตำข้าวปุ้นใส่ อ่าบักแตงใส่ลูกชิ้นเนื้อครับ อ่าสามารถเฮ็ดไปเป็นอ่า กับแกล้มก็ได้กับข้าวก็ดีครับ แซ่บหลายแน่นอนครับ ครับ สำหรับเมนูมื้อนี้ก็ที่ขอพี่น้องชมให้ให้พี่น้องชมกันกับประมาณนี้นะครับ อ่าสำหรับ อ่าเดี๋ยวพอกันคลิปต่อไป ว่าสิเชฟไทยบ้านอีสานดีสิพาไปเบิ่งหยังสิพาไปกินไปเที่ยว ไปเบิ่งแนวใดก็ติดตาม ฝากพี่น้องติดตามกดแชร์กดไลค์กด subscribe นำด้วยครับอ่ากับ ช่อง YouTube น้องไม้ทางช่อง YouTube เชฟไทยบ้านอีสานดีแล้วก็ทางเพจนั่นนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อน อ่าสวัสดีครับผม
ดีกว่ามาคนคนหลายใจ